ระแวง
ไม่มีไม่มีพ่อดูให้อยู่
พ่ออย่าหันหน้าขึ้นเด้อเดี๋ยวมันขี้ใส่ ตา
กินสักสี่ห้าชิ้นพอแล้วลูก เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
น้ำอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกไวๆเข้า
เนี่ย แต่พ่อบอกว่ามันไม่มีอะไรไง
ไหน อะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ย
อืมรีบกินเข้า จะได้ไม่ต้องระแวงเราเนี่ย
ไม่เชื่อพ่อแล้ว
ฮะ
ถ้ามีอะไรหกตรงเนี้ย
ไม่เห็นไม่มีอะไรตรงไหน
อะไรอ่ะ ตกหัว พ่อเห็นที่ปะ